Talk to Sale ขอต้อนรับสู่ Talk to Sale ครับผม วันนี้เราอยู่กับเซลล์ใหม่นะฮะ ก็มาเราเริ่มคำถามก็คือคำถามของผมที่มีก็คือเอ่อเห็นว่ารถบางบางเคสเนี่ยเขาได้บ้างไม่ได้บ้างนี่มันเกิดจากอะไรครับ
หมายถึงลูกค้ามาซื้อรถใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
บางคันก็ได้รถกลับบ้านบ้าง บางคันก็ไม่ได้บ้าง
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเครดิตบูโรและประวัติสินเชื่อของลูกค้าค่ะ
อืมแล้วไอ้เครดิตบูโรนี่มันคืออะไรครับ
จะเป็นประวัติสินเชื่อที่เราเคยกู้มาและส่ง จะมีทั้งส่งตรงส่งดี ถ้าส่งตรงส่งดีก็จะขึ้นว่าดีค่ะ ถ้าส่งไม่ตรงส่งไม่ดี ก็จะย้ายไปอยู่อีกที่ที่เรียกว่าแบ็คลิสต์นั่นเอง
แล้วไอ้คำว่าผ่านกับไม่ผ่านนี่เขาใช้เกณฑ์อะไรตัดสินบ้างครับ
ก็ใช้ประวัติสินเชื่อแล้วก็เครดิตบูโรของลูกค้าในการตัดสินนั่นเองค่ะ ถ้าเห็นกรณีบางคนเงินเดือนน้อยมากเลย แต่ว่าซื้อรถคันนี้
อืม
ยอดกู้ก็สูง ไม่ต้องโดนลดยอดเลย ผ่านง่ายรับรถกลับบ้านได้เลย อันนี้ก็คือประวัติสินเชื่อของตัวลูกค้านั่นเองเขาอาจจะเคยมีการผ่อนชำระ
อืม
อะไรมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตกู้เงินธนาคาร หรือว่าซื้อของชิ้นเล็กๆ ผ่อนของชิ้นเล็กเป็นต้นค่ะ
อ๋องี้นี่เองครับแล้วถ้าแบบอยากให้เครดิตเราดีอย่างเงี้ยเราต้องทำยังไงบ้างครับ
อันดับแรกเลยสำหรับน้องออโต้อายุเท่าไหร่คะ
อ่าอายุยี่สิบสองครับ
มีบัตรเครดิตเป็นของตัวเองสักใบหรือยัง
มีครับผม
อ่า ถ้าอย่างนั้นมีแล้วเราก็สามารถกดผ่อนซื้อของและผ่อนชำระเลือกระยะเวลาชำระนะคะ แล้วก็ชำระให้ตรงตามงวดที่เขาแจ้งมาได้เลย ตรงสักหกงวดหรือหนึ่งปีก็จะขึ้นว่าประวัติดีแล้ว
อืม อ๋ออันนี้ก็คือทางธนาคารจะเป็นคนจัดการให้ใช่ไหมครับแบบว่าพวกข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะขอลายเซ็นเราไปก็คือเป็นการเช็คเครดิตบูโร
อ๋อ
ถ้า ถ้าสมมติว่าประวัติดี เครดิตดี ทำบัตรผ่านง่าย เขาก็จะคำนวณว่าเราควรได้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
ถ้าสมมติว่าอ่าลูกค้าเขาติด เครดิตบูโรแบ็คลิสเนี่ยที่เพิ่งมารู้จากคลิปนี้นี่เราต้องทำยังไงครับ
ถ้าติดเครดิตบูโรมาก่อนหน้านี้
อืม
ที่จะมามีความรู้เรื่องนี้ แล้วอยากได้รถใช่ไหมคะ
ครับ
บอกได้ตรงๆเลยว่าเคส by เคสตัดสินใจแทนแทนเรื่องนี้แทนลูกค้าไม่ได้เลย ถ้าลูกค้าอยากได้รถจริงๆ ลูกค้าก็แค่เข้ามาปรึกษาเซลล์ปรึกษาที่ปรึกษาการขาย
อืม
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็ช่าง แต่ถ้าอยู่ลพบุรีก็แนะนำให้มาที่ร้านเราค่ะ
ที่ไหนครับ
Speedway สามลพบุรีค่ะ
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ก็อย่าลืมติดตามนะครับ Talk to Sale นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าช่องไหน Speedway สามครับ พิมพ์ไปก็เจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube นะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Talk to Sale.